อันนี้จะเป็น Pre-Wash นะเป็นสเปรย์ขจัดครา
คาบที่คอ
บแบบตามคอที่สกปรกที่ฝังแน่นหรือบางทีอ่ะ เช่นถ้าเด็กๆเนาะ
อืม
ถุงเท้าอะไรเงี้ยที่แบบบางทีเขาถอดรองเท้าแล้วเขาก็เล่นที่โรงเรียนอะไรเงี้ยหรือเสื้อขาวๆที่บางทีไปเลอะปากกาอย่างเงี้ยสมมตินะอันนี้จะทดลองดูเราไปเลอะปากกา เห็นไหมเลอะปากกา หรือบางที เลอะลิปสติก เลอะลิปสติก นะคะ หรือจริงๆนะถ้าติดหมากฝรั่งเสื้อผ้าติดหมากฝรั่งก็สามารถใช้เอาออกได้นะ
มีโอกาสที่จะ
ทีนี้ค่ะ
กาจะ
ประสิทธิภาพของตัว Pre-Wash ตัวนี้ก็คือเขาจะ ย่อยสลายสิ่งพวกนี้ออกมาอย่างที่บอกนะคะว่าไม่ทำให้พื้นผิวเนี่ยหรือแบบ เวลาคราบเหงื่อที่มันเลอะตามปกเสื้อครับที่มันฝังตามปกเสื้อเนาะเวลาพ่อแม่เนี่ยซักเสื้อผ้าให้ลูกนะต้องแปรง
อืม
ปกมันก็จะขาดก่อนเลยแต่อันนี้ไม่ต้องแปรงนะคะเราแค่ฉีดนะคะ เราแค่ฉีดทิ้งไว้นะคะแต่เวลาใช้นะคะให้ฉีดผ้าแห้งอย่าฉีดผ้าเปียกนะคะให้ฉีดผ้าแห้ง เวลาฉีดถ้าเป็นคราบปากกาเนี่ยเราฉีดไปที่พื้นผิวข้างหน้านี้ได้เลย แต่ถ้าสมมติอาจจะเป็นแบบว่าเอ้ยเราดันเผลอไปนั่งทับหมากฝรั่ง สมมติหมากฝรั่งอยู่ตรงนี้ใช่ไหมเหมือนอย่างเงี้ยรอยหมากฝรั่งอยู่ตรงนี้นะคะเวลาเราฉีดนะคะให้เรากลับด้าน ให้เรากลับด้านแล้วเราฉีดด้านหลัง เราฉีดด้านหลัง ฉีดด้านหลังที่รอยหมากฝรั่งเพราะว่าตัวน้ำยาจะได้ผลักดันเอาเนื้อหมากฝรั่งหลุดออกไปเนาะแต่ถ้าเป็นคราบลิปสติกนะคะจริงๆเนี่ยถ้าเป็นคราบลิปสติกถ้ามันเลอะเยอะอย่างเงี้ยจริงๆเราอาจจะแบบให้เราซับ เราเช็ดออกก่อนเนาะให้มันเหลือแบบบางทีเราจะรู้สึกโอ้ยเนี่ย เวลาเช็ดเห็นไหม
ก้อน
เวลาเรา ผ้าจริงๆอ่ะเวลาเราเช็ดเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้มันจะกระจาย นะเพราะฉะนั้นเวลาเราใช้ Pre-Wash เราก็แค่ ฉีดให้มันคุมนะคะ สังเกตเห็นไหมคะว่าเมื่อกี้นี้ ฉีดไปที่รอยปากกาก่อนเนาะ เราเห็นไหมว่า รอยปากกามัน
กระจาย
กระจายออก
กระจาย <laughs> ถูกไหมกระจายออก นะคะเรายังไม่ทันขยี้เลย
อืม
เนาะนะคะเพราะนั้นอันเนี้ยถ้าเกิดว่าเราซักผ้าโดยทั่วไปนะคะ เราไม่ได้ซักผ้าทุกวันเนาะ อย่างสมมติว่าวันนี้ผ้าเราอะสกปรก เราอะถอดเนี่ยเราฉีด Pre-Wash แล้วเราใส่ตะกร้าไว้เลย ไม่ต้องกลัวนะว่ามันจะกัด
อ่า
อาจจะอีก2วัน3วันเราค่อยมาซักก็ไม่เป็นไรนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเราฉีดปุ๊บแล้วเราจะซักเลยก็ได้ก็ประมาณ15นาที ก็เอาไปลงเครื่องหรือเอาไปแช่แล้วก็ซัก เนาะทีนี้ อันนี้เป็นผ้าขาวเนาะเมื่อกี้เนี่ยเราสาธิต SA8 ไว้ SA8 ไว้ถูกไหมแล้วก็น้ำดำแล้วด้วย
อืม
อ่า
เราลองนึกดูถ้าเกิดเราผ้าขาวอย่างเงี้ยเราลองไปแช่ ในน้ำที่ดำๆเรา
น้ำมันเราต้องติดผ้า
ผ้าเราน่าจะหมองใช่ไหม
ใช่
งั้นเดี๋ยวจะลองให้ดูเลย
น้ำอันนั้นคือน้ำสกปรกด้วยนะน่ะ
ใช่ถูกไหม <laughs> ก็คือน้ำสกปรกถูกไหม อันเดี๋ยวเราจะไปแช่ไว้ สักแป๊บหนึ่งเนาะ แต่จริงๆแล้วประสิทธิภาพของ Pre-Wash เนี่ยค่ะเวลาเราใช้เราต้องแช่ทิ้งไว้นิดนึงนะคะหรือเวลาเราซักเนี่ยมันก็ต้องใช้เวลาของเครื่องซักผ้าทำงานถูกไหมคะ
อื ม อ๋อ
ในครึ่งชั่วโมงบ้าง40นาทีบ้างเวลาเราซักเครื่องถูกไหมคะ
อ่าใช่อย่างต่ำ30 นาที
ถูกไหมคะแต่อันนี้ก็คือเราจะแบบว่า ย่นระยะเวลาเพราะฉะนั้นเราอาจจะช่วยเขานิดนึง นี่ค่ะ
ค่ะ
นี่ค่ะ จริงๆปกติต้องสาธิตตัวนี้ก่อน
อืม
เนี่ยถ้าเกิดเป็นคราบนะคราบปากกาเนี่ย เราจะเห็นว่าเนี่ยแทบไม่เหลือแล้วนะเหลือน้อยมากนะคะแต่คราบลิปสติกเห็นไหมก็จะฝังแน่นมันก็ต้องใช้เวลานิดนึงในการที่เราจะแช่ไว้
อืม
แต่ปากกาหายไปแล้ว
ใช่ค่ะเหลือนิดเดียว
นิดนึง
คือปกติมันต้องถึงขั้นต้องแปรง
อืมอืม
หรือขยี้แรงๆถูกไหม
อันนี้ใช้นิ้วเอง
แต่นี่คือเราแค่ใช้นิ้วเขี่ยๆถูกไหมคะ
เออ
ใช้นิ้วแค่นิ้วเขี่ยๆเองนะคะผ้าผืนนี้ก็สาธิตมาไม่รู้ กระหน่ำละพุนละยังขาวอยู่
อ๋อ
นะคะเนี่ย เนี่ย
โอ้คือครบมากอุปกรณ์พะโล
จริงๆเราต้องไว้กี่นาทีกำลัง
จริงๆต้องทิ้งไว้15นาที
15 นาทีเราค่อยเอามาล้างกับน้ำเปล่าอะค่ะ
ใช่ค่ะ มันก็จะแบบแต่ว่าอันที่อย่างที่บอกไงว่าถ้าเราซ
อ๋อัฉีดไว้ก่อน
กเครื่องอ่ะ ซักเครื่องมันก็จะปั่นไปถูกไหมครึ่งชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยแต่อันนี้เราก็แบบเหมือนย่นระยะเวลาเราก็ต้องช่วยเขา
อ่า
นิดนึง เมื่อกี้ลืมไป ลืมสาธิตตัวนี้ก่อน เอสแปด นี่รอยปากกาแทบไม่เห็นแล้วอะ เห็นปะ
ไม่มีแล้ว
เนี่ยรอยปากกาไม่มีแล้ว
ใช่
เนี่ยรอยลิปสติก
นี่เหมาะกับท่านชายนะคะ
ฮะ อ่า
รอยลิปสติกไง เหมาะกับท่านชาย
นะ
ทีนี้พี่เอก็รู้เทคนิคแล้วดิ รู้เทคนิค
โอ้มันไม่ไปเอาใครที่มีลิปสติกหรอก
จะท่านชายก็จะต้องพก Pre-Wash ติดรถไปด้วย
เออ ฉีด
<laughs> เผื่อไปเที่ยวไหนแล้วแบบขึ้นรถมาตรวจสอบก่อนนะคะ
เออ
มีรอยลิปสติกหรือเปล่า Pre-Wash ช่วยได้นะคะ
ซักเอี่ยมเลย
ประเด็นคือเราไม่รู้เพราะเขาซักเอง
ใช่ซักเองไม่รู้เขาปิดเปิดหรือ
เราก็ไม่ซัก
เราก็เลยตรวจสอบไม่ได้
เปล่าไม่รู้กลิ่นแปลกเปล่าก็ไม่รู้นะกลิ่นน้ำหอมใครก็ไม่รู้ด้วยนะ
เออเออ
เนี่ยเห็นไหมก็จะเห็นว่ามันแบบคือน้อยมากอันนี้นี่ลิปสติกแบบว่าฝังแน่นจริงๆอันเนี้ย
จาง
เออ
อันนี้ลิปสติกนี่ฝังแน่นมาก
ไม่แต่ถ้าปากกามันออกเร็วขนาดนี้ก็โห
อาร์เทสตี้ป่ะคะ
ไม่
อ๋อ
ลิปสติกจริงจังเลยนะแล้วทาเยอะด้วยนะ
ติดทน ใช่ ใช่ทาด้วยความมั่นใจ ปืดมากอ่ะ
ผ้าอันนี้คือใช้มานานแล้วเหรอคะยังขาวแบบไม่มีรอยเลยเนี่ย
ก็เนี่ยใช้มาเนี่ยก็ยังขาวอยู่ใช่ก็เนี่ยใช้
โอ้เออไม่มีรอยเลย
เออ
ใช่
อืมนี่ถ้าเราจะสาธิตนี่เราต้องเตรียมแบบต้องนั่ง
ก็ซักในนี้แหละ
list เลยว่าอะไรบ้างมีผ้าขาว
ต้องเอากระเป๋า ต้องเอากระเป๋าแบบนี้มาเลยเนี่ย
กระเป๋าที่ร้านเพื่อนก็มี
มี
โอ้ยมันก็
หมดค่ะ
มีทั้งหมดเลย
มีอะไร
ก็นี่ก็ซื้อร้าน
ใช่ แต่มันต้องไปนั่ง list ไง
อ๋อ เอายกเซ็ตทุกอย่างค่ะอย่างเงี้ยเหรอ
เขา
เราต้องเลือกว่าเราจะเอาสาธิตตัวไหน
จะมีแบบอย่างเงี้ยเราต้องเลือก
อ่าแล้วเขาก็จะเอามาให้เอาหมดเลย
ถูกค่ะ
อ๋อเหรอคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
อืม
แล้วเขาจะจัดให้เราสมมุติเราบอกว่าเราจะสาธิต
ดี ถ้างั้นเรา
LC อ่ะเขาก็จัดเซตมาให้เรา
อ๋อ
อ๋อ
ใช่ค่ะ
รู้เห็นเป็นใจกันนี่หว่าดีมาก
ร้านเพื่อนเขาเป็นร้านของแอมเวย์อะ
อ๋อ
ร้าน
ร้านเป็นแบบเหมือนคนแอมเวย์ใช่ไหมพี่เอ้ยอนุ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อืม เขาทำแอมเวย์ด้วยใช่ไหมคะ
เป็นพี่สาวของคุณพึ่งไง
คุณพึ่งไหนวะ
อังตีอ่ะ
อ๋อเป็นระดับไหนอะ
เป็นเพชรบริหาร
โอ้หมายถึงเจ้าของร้านอะนะ
พี่แดงใช่พี่แดงอรชร
โอ้
ใช่ค่ะ ทำงานการไฟฟ้าเนี่ยหมดแล้ว เราอาจจะช่วยเราอาจจะช่วยขยี้นิดนึงนะ
เย่ เมื่อกี้ต้องไปทำเสียงเร็วๆนะ
<laughs> ต้องไปแบบตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ด
คนนินทาชาวบ้านเขาอยู่
อันนี้คือเรียบร้อย
นี่เห็นไหม
โอ้โห
<laughs> เย่
เห็นไหมคะ
สุดยอด
เนี่ย
ใส่ปิ๊งปั๊บ
และอีกอย่างหนึ่งที่จะสังเกตก็คืออะไรคราบที่ดำๆอ่ะที่เราคิดว่ามันน่าจะขึ้นมาอยู่ที่ผ้ามันก็ไม่เห็นไหมล่ะผ้าก็ยังคงขาวอยู่
เออ อ่า
เห็นไหมคะเนี่ย เห็นไหมคะ
นี่ลิปสติกก็จะมาอยู่ที่แก้ว
ใช่
ที่นี้แทน
เห็นไหม เนาะ เนี่ยนี่คือสุดยอดของผลิตภัณฑ์เราค่ะ